ครับพามาดูเครื่องวัดคุณภาพของดินนะ ตัวนี้ได้มาใหม่ราคาไม่แพงนะ 90 บาท ในเพจ Shopee ระหว่าง 2 ตัวนี้จะมาเปรียบเทียบกันวัดค่า pH ตัวสีเหลืองเนี่ยวัด ค่า pH วัดค่าความชื้นวัดแสงได้นะ ตัวนี้ใช้นานแล้ว เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับตัวนี้ ว่า ราคาถูกนี้จะใช้ได้ไหม อันนี้อยู่ตรงกลางนะ off อยู่นะ ถ้า ตัวนี้วัดได้วัดค่าปุ๋ยได้นะ วัดค่า pH ความกรดความด่าง ได้นะครับ ถ้าเลื่อนมาทางค่า pH ทางขวา ก็วัด ค่าเป็นกรดเป็นด่างของดิน ถ้าเลื่อนมาทาง Fertility นี่ก็ วัดค่าปุ๋ย ครับ ถ้า off อยู่เข็ม จะต้องอยู่ที่เลข7นะ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างมาตรฐานอยู่ที่7ก็ตรงนะครับ ถ้าความค่า ของดินที่จะปลูกต้นไม้ได้งามก็จะอยู่ที่ 5.5 6 7 7.5 นะครับ เดี๋ยวลอง วัดดูนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ pH นะครับ อยู่ที่ 7 นะครับ อยู่ที่ค่ากลางนะ อยู่ที่ค่ากลาง แล้วก็เลื่อนมาที่ off แล้วก็เลื่อนไปที่วัดค่าปุ๋ย ค่าปุ๋ย ก็มีปุ๋ยแต่อ่อนนะ รอแป๊บหนึ่งจะขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ ค่าปุ๋ยถ้ามาที่ขีดแดงเลยตรงนี้ ถ้ามานี้ก็แก่ปุ๋ย อันนี้ก็ปุ๋ยมีแต่ว่าต้องอยู่สักระดับกลางๆแล้วค่อนๆมาทางนี้นะ น่าจะประมาณนั้น ก็มีปุ๋ยแต่ว่าอ่อนๆ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับ เปรียบเทียบกับ ตัวนี้ ตัวนี้ลองวัดค่า pH ดู อ่อน ก็อยู่ที่ตั้งค่ากลางไว้นะ 7.0 ก็ เสียบเข้าไปที่ใกล้ๆกันเลยนะ ก็จะตรงกันไหม ค่า pH ตัวมีเข็มได้ 7 7.5 7ครับ ตรงนะครับ นี้มาเลื่อนมาที่ ค่า pH 6.5 ครับ ใกล้เคียงนะครับ อยู่ที่ 6.5 ตัวนี้มีเข็มก็จะอยู่ที่ 6.8 ประมาณนี้นะ หรือว่า 7 ครับ ใกล้เคียงนะใช้ได้นะครับ อันนี้วัดค่าปุ๋ย ปิดก่อนแล้วก็เลื่อนมา ค่าปุ๋ยก็จะอยู่ค่อนข้าง มีปุ๋ยนะ แต่ว่า ถ้ามันขึ้นมาถึงนี่ก็จะค่อนข้าง สูง แต่ขึ้นมาสีแดงนี่ก็แก่ปุ๋ย น่าจะประมาณนั้นนะ ไม่เคยใช้นะครับลองซื้อมาเทสดู ครับอันนี้ก็ได้ 6.5 อันนี้ได้ เลื่อนมาที่ค่า pH ก็เกือบ 7 6.8 ประมาณ 7 เนี่ย